วันนี้นะครับพวกเราอยู่กันที่ร้าน Big Daddy นะครับเป็นร้านกาแฟสุดเท่โทนสีดำทั้งร้าน บรรยากาศดี เพลงเพราะมีมุมถ่ายรูป ก่อนอื่นเลยเนี่ยพวกเรามาสั่งก่อนดีกว่านะจ๊ะ
อ่าเอาอย่างละหนึ่งล้านแก้วค่ะ
เออ แต่นี่จ้ะพอเราสั่งแล้วพี่เขาจะลงมือทำให้เราเลยนะจ๊ะ และแต่ละเมนูเนี่ยทำไม่เหมือนกันเลย แต่ที่ให้มันเหมือนกันเลยเนี่ยคืออะไรรู้ป่ะความพิถีพิถันของพี่มันเป๊ะทุกเมนูจริง ๆ นะจ๊ะทุกคน นี่จ้ะได้มาแล้วจ้าที่เราสั่งกันเมนูแรกบลูเบอรี่ชีสพาย cold brew เอาอีแท่งอันเนี้ยจิ้มกับวิปครีมกินนะ บอกเลยว่าอร่อยสุดๆสตรอเบอรี่ bubble gum นะจ๊ะบอกเลยว่าพี่เขาคิดสูตรเอง inspiration เนี่ยมาจากหมากฝรั่งตานกแก้ว บอกเลยเป๊ะสุดๆ ส่วนของกับผมเนี่ย rum raisin cold brew บอกเลยว่าหอมมากเฉลยเลยละกันนะจ๊ะ รู้ไหมพี่เขาได้รางวัลอะไรมา ร้านพี่เขาเพิ่งได้มานะก็คือ Second Runner Up Professional Coffee Writer Championship สองพันยี่สิบสาม นะจ๊ะ กาแฟ